กับสำบายดีพี่น้อง FC ทุกท่านบ่สมองสุบอน วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับซ่องแม่ขิงคำบ้านนาพี่น้อง มื้อนี้อันยังบ่ได้เมื่อพี่น้องเลยบรรดาเสี่ยวๆมาหาก็เลย สิพาไปเยี่ยมยายพี่น้องรักต่างวัยเนาะ
โทรศัพท์หนูเล็ก
อยู่ในเฮือนเพิ่นแหละพี่น้องตรงข้ามกับบ่าวโค้ง
โทรศัพท์แม่แล้วลูก
เฮือนตรงข้ามกับบ่าวโค้งอันหนูเล็กกับบ่าวโค้งไปแล้วพี่น้อง
บอกเอาจะเอา iPad เอาแท็บเล็ตแม่
เป็นสัมภาษณ์
รหัสน่ะ 9868123 2ไป
ได้ของฝากติดไม้ติดมือไปน้อยหนึ่งพี่น้อง กาแฟยายเพิ่นมาก จะไปฝากเพิ่น
พูดเลยซาสเบดอีไปใส่เลยวะ
ไปเยี่ยมเพิ่น
เจียงมันนังซาสเบดกูจิ อีอันนี้
ก็จะ
เต็มเต็มด่า
ไปเสี่ยว
เต็มเต็มด่า
ไปเสี่ยวไป
อืมได้ประดังให้หน่อยนะฮะของกูเบิด
ขิงข้ามบ่ไปน้ำแม่กะยา
มาพี่ลูกมาเห็นแท็บเล็ตแม่เห็น
ไปลูกละ ไปอยู่น้ำแม่ใหญ่ไปอยู่น้ำแม่ใหญ่
ไปหาขวดที่หลอมให้
หนูเล็กไป ไปขวดจิรอใส่หัวตะไคร่น้ำเด้อ รักต่างวัยพี่น้องหลายมื้อแล้วบ่ได้มาหายาย ผู้หนูเล็กสิ คนบ้านเดียวกันมาพ้อกัน ความมันมาหลดมันห้อยคุยกันหูเรื่อง
เขาคุยกันรู้เรื่อง ไม่ใช่อายเขาแนมสนั่น
นี่มานี่แหละพี่น้องเฮือนนางเฮือนยายก็ได้พี่น้องเลย
หนูเล็กก็มานำเลยพี่น้อง
หนูเล็กเป็นจังไดทักทายยายแล้วบ่หนูเล็ก
บ้านเดียวกันนะใช่
ยายสบายดียาย
จ้า
ยายสบายดีพี่น้องแน่
เออสบายดี ว่าเป็นนะเขาบอกทั้งภาษาบ้านเขาก็ได้สบายดีสบายอย่างไร
เออ ป้าสามีเห็นยังให้กินน่ะนะ
เพิ่นเฮ็ดเป็ดบ่
พอดีเลยค่ะท่านเรากินข้าว
เอาให้ยายไปลูก
สบายดี
ไปยายไปประเทศน้ำมืออีหลานนะ
ไปให้ยาย นี่นะยาย
ว่างลงปองเด้อ
อ๋อ ผู้ใดคิงคำบ่
แม่นไปได้ไปหาน่ะ
ใจเด้อ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนตะกี้นี่
เพื่อนเพื่อนว่าซ่าน
เออ
ว่าเฮียนบ่
เออเดี๋ยวยาย
เป็นเฮียนนั่นเด้อมันเป็น
สาวไทยบ่าวลาวพี่น้องจ้ะ
มันกำลังสิไปหรอเฮียนก็ได้ซ้ำคนเหรอ
อื ม
ว่าประเทศกินในแฟนมาได้หัน รักต่างวัยก็
อืมเห็ดกินหยังเป็ดบ่
เป็ด
อืม
เกี่ยวข้าววะ
เกี่ยว
เออ
เราก็เห็ดนาบ่
ข้าวจ้ะ
บ่
เมื่อคืนนี่เบิ่งอยู่เมื่อคืนนี่บ่เห็นก็เลยบ่ได้เบิ่ง
ไปเฮ็ดน้ำมันน่ะ เบิ่งอยู่บ่ ไปจังไดอยู่ดีมีแห้ง
คือ
บ่ยาย
เฮ้ยเฮ้ย
เก่าข่อยน่ะหนักแบบคล้ายๆว่ามันแบบหนักตนหนักตัวอยู่เก่าตัวโรคเบาหวานมันยากแน่เด้มันเดี๋ยวสองมื้อเป็นสามมื้อเป็นเด้อเนาะมันบ่ได้ ดีๆคือคนอื่นเด้
เออ
มันสิจุบลงไปบ่เจ้าแล้วก็พอ
นะ
ยายอยากได้หยังเกาะอยากได้
เสียวอยู่ใด
ยายอยากได้ทีวี
มาขึ้นเฮือนเรานะ
เฮ้ย
หืม
ยายอยากได้ทีวี
เอออยู่มาหลายปีบ่มีโทรทัศน์เบิ่งบ่
ยายอยากได้ทีวี
มันมีแต่มันห่างไปจะโดนแล้ว
อ๋อ
ห่างไป 2-3 ปีแล้วตั้งแต่อีหยังก่อนล่ะโคอี
อืม
แม่น
หยังโรคโควิดมาแล้วเขามาเลย
จะมาอยู่ลาวจักปีเลยไหมป้า
ฮะ
มาอยู่ลาวจักปีนะ
ไม่ มันเข้ามาอยู่ลาวตรงๆเลยมัน19 ปีนี่บ่วะ
19
ฮะ
20กว่าปี เอ้า
หรือว่าสาวอะ
แฟนเพิ่นว่า
บักบอยเกิดไหม
อ่า
บักบอยเกิดมาน่ะ
ประมาณ18 นะ
22 ปี
บ่19บักบอยเขาถามแม่มันอยู่
บ่
อ๋อ
19เด้ปอก สิไล่เอา20บ่
อืมอืมอืม
เออ
เด้
ไล่20กับน้องไล่พุ่นน่ะฮะ
เด้นี่ก็สิมาอยู่ลาวล่ะ
อืม
บ่
เพิ่นสิมาซื้อที่
สิมาซื้อที่
โอ้ยอยากมาอยู่แบบนี้
อยู่ใกล้ๆกับยายบ่
ยาย
คนสุรินทร์
ฮะ
มาผู้บ่าวลาวล่ะ
ลาวน่ะคนไสซะเฮ้ย
สิ
เว้ย
ยายเป็นคนยาย
สิมาหาผัวอยู่ลาวนี่ยาย
เออสิมาผู้
ยายน่ะขอนแก่นเด้เนาะ
บ่อืดบ่อืดผู้ชายก็หาง่ายกว่าผู้หญิงแหละเนาะ
ขอนแก่นบ่
เออยายอยู่ขอนแก่น
เอออันนี้สุรินทร์อันนี้คน
ผู้บ่าวลาว
ใกล้กันอยู่ยายขอนแก่นกับสุรินทร์นี่
สุรินทร์
ก็บ่ล่ะเนาะสิได้สุรินทร์ก็ไปเส้นนี้เส้นไปทางไหน
อยู่คน
เนาะ
อายเลย
น้องคนละเส้นเนาะ
ทัศนีอาย
ฮะ
น้องคนละเส้นเนาะ
อื้อหือหนามัน
คนละเส้นเนี่ยขี่จากไปทางอุบลเป็น
เออ
นี่แหละพี่น้องเพื่อนซ่านเพิ่นนักกว่าสาว
สุรินทร์แยก
เออเจ้าน่ะเป็นเบาหวานบ่แม่ป้า
คำอีกพี่น้องเลย
เออ
โอ้
ทักทายพี่น้องนะอ้ายสบายดีแน่
สวัสดีพี่น้อง
<laughs>
ผัวเขาเฮ็ดเป็นแล้วเขาเรียนบ่เป็นเขาเหรออัน
เออ
ภาษาบ้าน
เออเฮ็ดกิน เฮ็ดกับข้าวเพิ่นไปเกี่ยวข้าวรับจ้างบ่
เกี่ยวกับรับจ้าง
เออเกี่ยวน้ำพ่อน้ำแม่นะ อ่า
เฮ็ดเฮ็ดอัน
มึงเนี่ยครัวเพิ่นกับพี่น้อง
ฝนมากับหัวบ่แม่ป้า
อ้าวก็หัวแล้วเป็นบางหม่องมัน
บ่มีหม่องอยู่เฮ้ย
เป็นดาวมันนั่นมันหอบไปแล้วมันเลยเสีย
อืม
นี่แหละพี่น้อง
ปีก็บ่หัวแล้วมันลงเบิดปีนั้นมันเอาลงไปตารางเด้
ห่วย
เน่ามึง
มันทำว่าอันหลักบ่โคตรตัดโคตร
ปล่อยเด้อ
ป้ายายเจ้าบ่ย้านล่มบ่มึงเนี่ยเฮือนเพิ่นน่ะพี่น้อง
บอกพี่น้อง
อ้าวเฮ็ดเหยียบลง
มันเรื่องมันเคยแล้ว
ถ้าผู้ใดล้มเหยียบผู้ใดสลือบ่ได้ไผบ่หักบ่ว่าก็รู้จักหม่องเนาะก็ย่างผ่านทีเดียวบ่ได้ไปเด้อ
ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดก็ช่วยพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ซอยยายเพิ่นแหน่พอได้แอ้มพาบ้านใหม่คือสาวคำก็ยังดีนะเฮ้ยเนาะ
แม่นะไปพามาเหี่ยจักสิแผ่นมันดีเนาะ
แม่นพี่น้องซอยยายเพิ่นแหน่
โอ้ย
เพราะว่า นี่นะฝนตกมากอะ
ให้มันเปียกเลย
สงสารเพิ่นน่ะนะ
มันเปียกบ่มันเปียก
เออทุงเขาใส่อันน่ะเขาซื้ออันน่ะ
อ้าวมันคือเปียกวะ เขาใส่ถุง
เพราะว่าด้วย
ว้าย
ความหักความมักเนาะมาอยู่กับพี่น้องเอ้ย
โคมขังไว้นะพ่นสาดตรงนั้นนะ
แม่น
เออพี่น้อง
ฝนสาดสาดมาพี่น้องบ่มี
เปียกแล้ว
แต่เฮาขึ้นมาก็มันยังเอียงอยู่แปะอยู่พี่น้องซุ่มคือขับคือขับอยู่ยำเพเฮือนเรา
หม้องอยู่
หนูเล็กเอ้ย
เออ
เบาๆนะลูก
ไปบ่น้องเพิ่นว่า
สิไปซาบ่ได้ดอกก็เว้าไปทั่วทีอะ
บ่เป็นหยังเว้า
อุ้ยว่าเล่นหัวซุเฮามาแบบนี้ล่ะ
ดีแล้วอยู่บัดนี้ล่ะมีความสุขยาย
มันก็ไม่ได้เว้าเล่นเว้าหัวเราเว้าอีหลีนี่แหละ
เออ
เอามันก็ย่างผู้ใดว่าก็น้องๆพร้อมเดินอ้าว
อืม
ไปเบิ่งล่ะเขาละว่ามันแม่เจ้าเขาว่า
เป็นความสุขทางใจเนาะ
อืมแม่น
ว่า แต่ว่า
ยายน่ะบ่ได้เฮ็ดกินบ่แต่ละเทื่อเจ้าบ่ได้เฮ็ดบ่
เฮ็ดอยู่กับเขาวอันนั้นก็เฮ็ดเลยนะ
อืม
อันนี้เป็ดไก่ครอบครัวครอบครัวก็
เออ
เขาเฮ็ดได้กินอยู่ก็พวกปลาพวกหยังแข็งๆแบบนี้มันจับยากอีหยังกะเฮ็ดได้เฮ็ดพวกน้ำพริกเฮ็ดหยังยำบักหุ่งบ่หยังได้อยู่
อืม โดย
นี่หน้าห้องนอนเพิ่นกะพี่น้อง
ตำส้มบักหุ่ง ห้องนอนก็อย่าว่าต้องกั้นไว้ซื่อๆแผ่นเดียว
ปวกกินเบิดแหละเนาะ
โอ้ยมันก็โดนเนาะเบิ่งฝามันติขนาดอยู่ทางในค่ะฝนบ่ถูก
เหมาะได้เอ้ยทั้งหมอทั้งปวก หัวได้พี่น้องเอ้ย
มันก็หลายปีเติบ
หัวได้คุณอะของผู้ของป่ง
หัว
89 เลย
บ่แล้ว
อยู่เอ้ย
ย่าว่าฝนตกมาแล้วบ่มีหม้องอยู่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
โอ้ยหนังโคตรอยู่แย่แล้วเนาะแม่ป่าเนาะ
นั่งได้หม่องพุ่นแล้วหม่องข้างในน่ะหม่องนี้ก็นั่งได้อยู่คันมันบ่สาดคันบ่สาดมันก็ตกธรรมดามันก็หัวแต่หม่องนี้สิ คันมันลมตีระวืบไปโลดแล้วลม <laughs> ตกบ่ลมใครอยู่
อืม
เรื่อง
อืม
พ่อปู่
เฮ็ด
เราๆนะ
มันเฮ็ดมัดไว้ว่าโอ้ยคันแม่นลูกลุงเวทไปเฮ็ดก็มันก็บ่หัก
กูแม่นน้องเพชรนั่งอยู่
เออ
มันอยู่ถิ่มโปกลงโลด แล้วมันก็หมุนได้
อืม
มันเฮ็ดมัดไว้แล้วเด้
อันนี้บ่พัดลมใส่นะตัวนี้
แล้วก็ใส่ตัวนี้ตัวเดียวนี่แหล้วมันก็มีตัวเดียวแต่ว่ามัน หลานเฮ็ดยังวะ
แต่มันบ่หมุนซ้ำอันนี้
อืม
หมุนเดี๋ยวนี้ก็ได้ แต่มันเฮ็ดแบบเกาะเอาออก
ใบกระแตเคยนะหยิบเอา
โอ้ยใบแตกว่ะโอ้ยใบก็แตกเนาะ
ไอ้ มันหักเด้อเนาะ ก็ใส่นั่นจอดจอดจอดตรงนี้มันก็เย็บมันก็ติดก็สั่งก็บ่ได้เนาะก็หาบ่มีใบมันน่ะ
เออ
เออ
เปลี่ยนบ่มีบ่คือทางไทยเด้อทางไทยเขามีกองไว้อยู่
เออ
ทางลาวเฮานี่เพิ่นก็บ่มี
แม่นๆบ้านเฮามันยากเนาะ
เออต้องไปหาหมอกูหัก
กูน่ะคอยกูยาก
โอ้ยย่านเชื่อดุนว่าหักดอก
อย่าเทียนเราพัง
เออไป
สิได้เฮ็ดให้ละใหม่
อุ้ย ยานอยู่เด้สิลงทางไหน
หนูเล็กเอาดีๆนะลูกเอาดีๆนะ
นี่เล็กหนูเล็กระวังบันไดนะหนูเล็ก
จะว่าก็สบาย
อืม
มันก็ยานอยู่เด้
เอ้ย
โลกเป็นอยู่อะนะ
มารถเนาะเพื่อนบ้านมาเห็นอัน เพิ่นมาเที่ยว
เออ
หนูเล็กมาเที่ยวไทยเที่ยวลาวเด้
คือ
เพิ่นอยู่สุรินทร์มาเที่ยวลาว
อันผู้หญิงเพิ่นเคยมาดูบ่
ไผ
คือว่าแย่พามา
นี่น่ะเพิ่นเอาผัวอยู่สุรินทร์เด้
โอ้เพิ่นเอาผัวอยู่สุรินทร์
แม่นเพิ่นก็เลยพาผัวพาครอบครัวมาเที่ยว
ก็มาเที่ยวได้ มันก็มาได้
น้องพี่ญาติทางผัวเพิ่นเพิ่นก็เลยพามาเที่ยวหั้นนะยาย
อ๋อ แม่นเด้อ
เพราะว่ามันไปง่ายมาง่ายแล้วเนาะ
ถ้าไปง่ายมาง่ายได้ก็ มาได้
เที่ยวขามาว่าน อนุญาตเขาอย่างไปลงตัว ว่านนี่ก็ขา
อืม
เดี๋ยวหันเขาเปิดแถวนี้ก็ไปได้ง่ายก็ไปได้เลย
แม่น เออเพิ่นไปเกี่ยวข้าว
เกี่ยวแล้วบัดนี้ ซุ่มไปแล้วก็ซุ่มป้าไปแล้วก็ส่งฝากเงินมาให้จ้าง
เสริมบ่
แล้ว
อืม
ก็ซื้อมาแล้ว ฝากมาให้จ้างซอยนะสิไปเกี่ยวกับอีพ่อง้อมง้อมสองคนมันสิแล้วบ่ง่ายบ่เพราะมันเป็นอันนั้นนะมันมีน้ำทั้งลุ่มน่ะบ่ของมันนั่นฝนตกบ่เอียนจักเที่ย
อืม
ยังไล่บ่เบิดอยู่
ฮะ
ยังไล่บ่เบิดอยู่น้ำน่ะ
โอ้ยบ่เบิดแล้วไหลไว้ก็บ่แห้งมีแต่หม้องนี้แหล้วเนี่ยแถวอันตะกร้านี่แหละมันสิได้อยู่ โอ้ย แต่ก่อนที่ไปอยากให้ทายไปเองก่อนว่าไปยังไงยายยันลูกเนี่ยบ่มันนั่นคักโพดพี่น้องบ่เห็นจักคน
อันนี้อะเอาไว้ใช้
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณ
เป็นน้ำใจของเฮาเฮาให้เจ้า ไว้ซื้อ
50,000
โอ้ให้ตั้งหามือเลยล่ะ
50,000 กีบ <laughs>
ลองคือเด้อคือ
เงินฮู้อยู่ยายจะฮู้อยู่
ก็คือ 50,000
เออก็ฮู้แหล้วเนาะมาอยู่ลาวเขาตั้งโดนเลย
50,000
ฮู้อยู่
ก็เท่ากับ100 บาทพี่น้อง
เท่ากับ100 เลยเออ
50,000 บ้านเงินเฮาทางนี้มันเนาะ
ตะกี้น่ะสิตะกี้ร้อยเท่าใด150บ่หรือว่าเท่าใดตะกี้
เออ 150 บาท
ตะกี้แพงกว่านี้เด้ ป้านลงโดนเนาะ
มาปีนี้เนาะยายเนาะแบบว่า ลงแฮงพี่น้องเอ้ย
ลงโดน
อย่างนี้คำกับบ่มีหลายก็เลยให้เพิ่นพอได้ใช้พี่น้อง
เออมันก็บ่มีทุกคนเนาะ
อืม
มันก็คือว่า
มาแต่ละเทื่อก็เห็นอีต้นเพิ่นสงสารยายพี่น้องเอ้ย นั่งคกมกอยู่
บ่ได้ไปเฮ็ดหยังนั่งอยู่นี่แหละ
เพิ่นก็ว่าอั่นพี่
เขาไปยาพา
ยายอันได้เงินอัน หยังก็ยายเงินคนแก่บ่
เออเงินคนแก่ก็ไปเอาบ่ได้ก็ข้ามบ่ได้เด้
โอ้
เขาสิเข้า
ได้อย่าหักยายได้อยู่เนาะ
ได้อยู่เขาสิเข้าธนาคารไว้ให้ ธนาคารกรุงเทพมุกดาหารบ่แม่นใกล้ไปเปิดไว้ตั้งแต่
อืม
มาแต่ย่างสะดวกไปสะดวก
บ่ได้หลายไปจักแฟน
บ่นะบ่ได้หลายเพราะว่าตอนนั้นน่ะเอา ATM น่ะให้เขาไปกดให้
โอ
ก็มันสิบ่ได้หลายนะก็ฮอดแต่สิได้นี่แหละปีปลายนี่แหละนี่คันแม่นก็ไปเอาก็สิบ่ได้เท่าใดเออ
้ เก็บไว้นะ อืม แต่ว่าเอามาบ่
เขาไปกดได้เด้ตะกี้
จะต้องเจ้าบ่ไปกดจั่งได้
บ่ผู้ใดไปกดก็ได้ ATM น่ะ ป้อนเข้าไปก็กดเอาเลย
อืม
เขาก็สิเอามาให้เขาก็เอา200เขาเอาไปกดให้ว่าเมื่อกี้ก็ไปกดให้ไปจำแล้วมันเลย
อืม
บ่มีเงินเก็บ
เด้นี่นี่บ่าวมุกนี่
เอาหยัง
สาวอันสาวหนูเล็กอยากเห็นอยากได้ผู้บ่าวน้อย
โอ้ อ้าวผู้บ่าวบ้านหลังนั้นมีสองคนเด้อเออ
<laughs>
บ่าวกิจกับบ่าวมุกได้
บ่าวดำ
บ่าวดำอยู่หลังพี่คนละเฮียนกัน
เออแม่นเฮือนบ่าวดำบ่เปิดเพลงนี่
แมนเฮียนบ่าวดำบ่าวดำเปิดเพลงอยู่นั่น
เดี๋ยวให้บ่เสียไปนำให้
เออ ให้ผู้นั้นก็ได้มุกไงไผก็ได้ไปนำให้
เออ
โอ้ยเนาะ
อะไรพี่น้องเอ้ยฮอดนี้เฮาก็สิลาแล้วพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อจั่งใดก็ช่วยพิจารณานะพี่น้องช่วยให้ยายแบบว่าม
เออ อย่าไปถ่ายอันหกไปเพิ่นเบิ่งหลายมาถ่ายคนนั้นเบิ่งสิโอ้
ี บ่เป็นหยังก็ชีวิตเราอยู่แบบนี้เพิ่นก็เข้าใจแม่น
ย ก็อยู่แบบนี้อยู่กับมันแบบมันหกคักเออที่เขาว่าถ่ายตะกี้